สวัสดีค่ะพี่น้อง ว่าสิมา ตื่นมาเช้าๆสิมา พาพี่น้องปองปายสุผู้สุคนน่ะมาเบิ่งหม้องนี้มื้อนั้นมันแดดแดด คนหลายหลายเพิ่นมานั่งพักผ่อนเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นมานั่งพักผ่อนหม้องนี้ ก็เลยตัดสินใจว่าสิมาบัดนี้มื้อเช้าก็เลย แต่งตัวแล้ว ออกมา คุณสาว่า ฝนสิตกเด้อเธอพะนะ เออ รอเบิ่งว่ามันสิตกบ่ว่าซั้นก็เลยมา มาแล้วตกอีหลีบัดนี้ บ่มีคนจักคน มีแต่มาดามนี่ล่ะมาย่างเลาะอยู่นี่เนาะค่ะ บรรยากาศมันดีดี ดูหม้องเนี่ย คนก็นั่งหลาย ดอกไม้ก็มีแต่งามๆเนาะค่ะเนาะ โอ้ยย่างลัดไปหาดอกไม้ อันนี้เป็นหินสลักเด้อค่ะ เป็นหินแกะสลักเนาะค่ะเนาะ หินแกะสลัก มื้อนั้นผ่านมาแล้วว่าแดดอีหลีเนาะ แล้วอู้ยสะออนคัก เดี๋ยวสิให้เบิ่งดอกไม้เนาะค่ะ ดอกไม้เพิ่นก็เฮ็ดงามงาม อั่น ผู้คนน่ะก็มานั่งกันเนาะมื้อนั้นเนาะ ผ่านมา พ่อแม่ลูกเต้าคนเฒ่าแก่เขาเจ้าก็มานั่งเว้ากันเนาะ ดอกไม้ก็ปลูก ปลูกหลายเด้ พู้น โค้งไปถึงพู้น โค้งโค้งไปไกลไกลพู้นค่ะ พู้น โค้งไปไกลไกลพู้น เราสิพาเบิ่งดอกพวงแสดเนาะค่ะเนาะ ดอกพวงแสด <laughs> เอ่อ อันชื่อเจ้าของเอิ้นเองเนาะค่ะ ชื่อมาดามเอิ้นเอง จักเขาชื่อหยังดอก เราก็ว่าพวงแสดโลดเนาะค่ะเนาะ ที่แม่นเขาเจ้าเฮ็ดงาม เขาเจ้าจัดได้งามแรงคักเนาะค่ะเนาะ สีแดงสลับสีชมพูสลับต้นใบขาวๆนี่ ต้นใบขาวๆน้อยๆนี่ บ่ย้านหิมะเดะนี่ ขนาดมีหิมะมันก็บ่ตายเดะต้นอันนี้เนาะค่ะเนาะ ต้นอื่นเขาตายเดะ ต้นอันนี้บ่ตาย ตอนนั้นปลูกอยู่คูรูเนาะค่ะเนาะ เบิ่งค่ะ งามงาม ดอกพวงแสดก็งาม คันมันอัน อัน ดวงอาทิตย์ออกนี่แฮ่งสิงามคักเนาะค่ะเนาะ อันนี้มัน ฝนมืดปลืดทืดเท่า งามคักบรรยากาศ ข้างหลังหม้องพู้นก็สิพาไปเบิ่งเขาเจ้าสิมาว่ายน้ำกันเนาะค่ะ แต่มื้อนี้บ่มีแน่นอนค่ะ มื้อนี้บ่มีสิมีเรานี่ล่ะผู้เดียวสิย่างไปเบิ่งเนาะ สิพาพี่พาน้องไปเบิ่งเนาะค่ะเนาะ มันเป็นสวนหย่อมหม้องนี้อะ ตอนเรียนหนังสือน่ะ ครูพามาเนาะค่ะเนาะ ครูพามาแล้วก็ ไอ้ มาเบิ่ง มาเบิ่งสวนหย่อมมาย่าง มากัน มาเป็นกลุ่มกับคุณครู บางทีครูเพิ่นก็อธิบายค่ะ ว่าหม้องนี้คืออิหยังอิหยังอะ แต่ว่า ตอนนั้นน่ะมาดามก็บ่ทันละรู้ภาษาเนาะค่ะ ก็แค่ได้ฟังเพิ่นเว้าซื่อซื่อเนาะค่ะเนาะ ครูพามา มาเป็นกลุ่มกลุ่มกัน นักเรียนโค้ง นักเรียนเฒ่า เรียนเฒ่าก็มากับคุณครูเนาะค่ะ พาไปเบิ่งเนาะค่ะ สวนหย่อมนี่ คันแม่นแดดแดดนี่คนหลายแรงค่ะ คนย่างกัน หน้าร้อนเพิ่นก็พักผ่อนกันเนาะค่ะเนาะ หน้าร้อนเพิ่นก็พักผ่อน เพิ่นมีพักร้อนกันคนละห้าอาทิตย์หกอาทิตย์เพิ่นก็มาพักผ่อน คันออกไปนอกประเทศมันสิยากค่ะ ตอนนี้เพิ่นก็สิมาพักนำสวนหย่อมจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ อันนี้สิเป็น อ่า รูปปั้นสลักเนาะค่ะเนาะ รูปปั้นสลักเพิ่น ตั้งแต่ปี ปีหนึ่งแปดห้าสองถึงปีหนึ่งเก้าสามเจ็ด เราต้องถามพ่อใหญ่ว่าคืออิหยังเนาะค่ะเนาะ ถามพ่อใหญ่แล้วจั่งสิบอกหมู่ได้ว่ามันคืออิหยังเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศดีดี คันลงไปข้างล่างพู้นเนาะค่ะ หม้องขาวขาวแนมไปน่ะ เป็น เป็นชายหาดเนาะค่ะเนาะ เป็นชายหาด คนสิมาว่ายน้ำกันเดะ ยามร้อนร้อนน่ะ ยามแดดแดดน่ะ แต่มื้อนี้ มื้อนี้บ่มีจ้ะมื้อนี้ มื้อนี้สิมีแต่เรานี่ล่ะไปกัน พาพี่น้องไปกัน มันสิเป็นชายหาด เป็นคนว่ายน้ำ ขายไอตงไอติมเนาะค่ะเนาะ หม้องพู้นน่ะ ตอนนี้ฝนก็ตกเบิ่งค่ะ เบิ่งบรรยากาศฝนตกฟินแลนด์ มันสิตกประมาณนี้แหละ ฝนสิแบบบ่เม็ดใหญ่เนาะค่ะเนาะ สิแบบจิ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 บอยู่จั่งซี้ คันมันได้ตกน่ะ นี่เนาะค่ะเนาะ เบิ่งบรรยากาศฝนตกนำกันมื้อนี้ <laughs> ข้างหลังนั่นสิเป็นเนี่ย ข้างฝั่งทางนี้สิเป็นของตัมเปเร่ที่เพิ่นเป็น เอ่อ เอ่อ ศูนย์กลางเกสกุสตา ใจกลาง ใจกลางตัมเปเร่เนาะค่ะเนาะ ฝั่งข้างหลังนี่ เอาเนาะค่ะ ขอจบคลิปสั้นๆค่ะ หนาวค่ะ หนาวมากๆเลย ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมคลิปมาดามฝรั่งขี้นก ขอขอบคุณการติดตามการให้กำลังใจกดไลค์กด ซับสไครบ์ให้มาดามด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ